สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาสอนยืดผมกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับให้เตรียมอุปกรณ์มีไดร์นะครับผมถ้าไม่มีไดร์ก็เป็นพัดลมก็ได้นะครับผมมีถุงมือนะครับมีหวีหางมีชุดครอบหูป้องกันความร้อนนะครับถ้าผมยาวใช้ได้นะครับแล้วก็มี ชุดถ้วยแปรง กิ๊บปากเป็ด2ตัวนะครับผมแล้วก็เครื่องรีดนะครับแนะนำให้มีอุณหภูมิที่ปรับขึ้นลงได้สูงสุด240องศาหรือว่า230หรือว่า220เป็นอย่างต่ำนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพเส้นผมนะครับผมในเคสนี้นะครับผมหยิกนะครับผมแล้วก็ไม่ยาวมากนะครับเป็นผมธรรมชาติแข็งแรงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมให้สระแชมพูด้วยน้ำสะอาดไม่ต้องเกาให้เกิดแผลนะครับผมเพื่อเกิดหลีกเลี่ยงการระคายเคืองเนาะแล้วก็ไม่ต้องใส่ครีมนวดเนาะหลังจากนั้นนะครับผมให้ลูกค้านะครับเป่าผมนะครับให้แห้งโดยใช้ไดร์หรือว่าพัดลมก็ได้นะครับผมเป่าให้แห้งสนิทนะครับเพื่อเราจะไปทำการ เปลี่ยนคลายโครงสร้างของเส้นผมด้วยน้ำยายืดนั่นเองน้ำยายืดของเรานะครับตัวที่1จะเขียนว่าโน1เป็นน้ำยายืดนะครับจะเขียนบอกไว้บีบนะครับผมบีบสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้หรือว่าบีบให้พอประมาณนะครับไม่ต้องบีบเยอะเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ ครั้งต่อไปได้นะครับโอเค เราก็จะทำการลงนะครับผม นี่ครับใช้กิ๊บปากเป็ดนะครับหนีบนะครับผมโอเค เราก็ลงเว้นโคนไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อ1ป้องกันการระคายเคืองนะครับผมของเรานะครับก็จะเป็นเคมีแต่ว่าเคมีของเราก็จะประมาณสัก 30% นะครับผมไม่การันตีว่าเป็นออร์แกนิกนะครับผมโอเค นะครับผมแต่ว่าเคมีของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 30% เท่านั้นเองนะครับผมก็คือจะไม่แรงมากเพราะนั้นแล้วก็ เพื่อป้องกันระคายเคืองนะครับก็เว้นโคนไว้นิดนึงแล้วก็เพื่อ ไม่ให้โคนผมของคุณนะครับแบนเรียบจนติดหนังศีรษะจนเกินไปนะครับผมมันก็จะมีวอลลุ่มด้วยนะครับผมโอเคลูกค้าสามารถที่จะทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับเวลาใส่ก็ ทาไปที่ผมแล้วก็ขยี้ให้ทั่วนะครับผมแบ่งผมหนาไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าผมลูกค้าบางหรือว่าหนานะครับผมโอเคแบ่งช่อหนึ่งก็ประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับผมนิ้วหนึ่ง2นิ้วแล้วแต่นะครับคุณจะแบ่งหนาก็ได้แต่คุณก็ต้องขยี้นะครับขยี้ให้มันทั่วให้มันโดนทุกเส้นถ้าเส้นไหนหรือว่าช่อไหนที่ไม่โดนนะครับมันก็จะหยิกเหมือนเดิมนะครับ เกลี่ยให้ทั่วนะครับผม ลงประมาณนี้นะครับผมช่อหนึ่งแบ่งก็ประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับชูนิ้วชี้ขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็ ดูข้อข้างบนนะครับนั่นคือ1นิ้วนะครับผมข้อข้างบนนิ้วชี้เนาะโอเค เนี่ยครับแบ่งไปเรื่อยๆนะครับผมก็ลงไปเรื่อยๆขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆให้ทั่วทั้งหัวแล้วก็ให้โดนทุกเส้นนะครับผม โอเคไม่ต้องให้ลงถึงติดหนังศีรษะนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือประโยชน์ของมัน1หลีกเลี่ยงการระคายเคืองของหนังศีรษะเผื่อเราแพ้นะครับผม2เพื่อทำให้โคนผมเนี่ยยังมีการยกตัวยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็คือให้มันมีวอลลุ่มนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราลงปุ๊บในเคสที่แบบว่า ทำเองนะครับโดยที่ไม่มี ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับที่ถูกต้องนะครับเขาก็จะลงแล้วก็หวีแบนเรียบจนติดหนังศีรษะปรากฏว่าพอออกมาปุ๊บมันก็จะตรงเหมือนไม้บรรทัดหรือว่าแบบฝอยไปเลยนะครับคือรูปทรงก็จะไม่ได้การเคลื่อนไหวของเส้นผมก็จะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมนำเทคนิคดีๆแล้วก็ จากประสบการณ์20กว่าปีของผมนะครับผมลงมาสู่ในคลิปนี้นะครับก็คือมาบอกลูกค้าเลยให้ลูกค้าสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับผมโอเคเนี่ยครับลงให้ทั่วเนาะแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ และที่สำคัญด้วยนะครับผมลงให้เร็วนะครับผมอย่าให้เกิน10นาทีนะครับผม ต่อหัวหนึ่งนะครับลงให้เร็วนะครับขยี้แล้วก็ให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่าจะได้น้ำยาจะได้ออกมาทั่วถึงทั่วกันนะครับผมหลังจากที่เราลงทั่วหมดแล้วนะครับผมทั่วทั้งหัวเลยนะครับเราก็ทิ้งระยะเวลาไว้นะครับผม25นาทีนะครับผม25นาทีพอเราทิ้งระยะเวลาไว้นะครับผม25นาทีเสร็จแล้วนะครับทำการล้างผมด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับฟังดีๆนะครับน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องใส่แชมพูไม่ต้องใส่ครีมนวดอะไรทั้งสิ้นล้างให้สะอาดนะครับถ้าเราไม่มีอ่างแบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้ฝักบัวที่บ้านนะครับในห้องน้ำหรือว่าขันอาบน้ำล้างได้เลยนะครับพยายามอย่าให้ไหลเข้าตานะครับผมโอเคหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเป่าให้แห้งนะครับผมเพื่อจะทำการ เปลี่ยนโครงสร้างเส้นผมเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นวิธีการรีดผมนะครับเราจะเปลี่ยนโครงสร้างเส้นผมโดยใช้ ความร้อนจากเครื่องรีดที่มีอุณหภูมิที่เหมาะกับสภาพเส้นผมนะครับผมในเคสนี้เป็นผมธรรมชาตินะครับถ้าคุณมีไฟ ในเครื่องรีดนะครับผมที่มันมีอุณหภูมินะปรับสูงสุดได้นะครับ เริ่มต้นที่220องศานะครับผมแล้วก็230 240แต่ในเคสนี้นะครับผมเครื่องรีดของผมนะครับสามารถที่จะปรับได้เป็น230นะครับผมก็จะปรับให้สูงที่สุดเลยนะครับโอเค เรามาสอนการรีดผมกันเนาะโอเคใช้กิ๊บปากเป็ดนะครับแบ่งนะครับทีละช่อนะครับผมช่อหนึ่งนะครับไม่เกิน1นิ้วนะครับความหนาทำไมต้องไม่เกิน1นิ้วนะครับถ้าเราแบ่งหนาเกินไปนะครับผมวิธีการรีดก็คือมันก็จะไม่ทั่วถึงนะครับโอเค แบ่งรีดนะครับทีละช่อเริ่มจากท้ายทอยจุดที่มันสั้นที่สุดนะครับผมดึงนะครับใช้มือดึงนะครับแล้วก็ใช้หวีตักช่วยกันนะครับผมในจุดที่สั้นมากๆก็รีดไม่ได้ก็ไม่ต้องรีดนะครับผมเพราะว่าด้านข้าง ตรงข้างๆส่วนใหญ่ก็จะต้องตัดเก็บทรงอยู่แล้วนะครับผมเวลาเรารีดเสร็จก็เข้าร้านตัดผมให้เขาตัดเก็บทรงได้เลยนะครับเป็นทรงที่เราต้องการนะครับเวลาเรารีดทุกครั้งต้องโค้งปลายทุกครั้งนะครับหนีบปุ๊บแล้วก็โค้งปลายอย่างนี้นะครับผมทุกครั้งเลยนะครับและทุกคลิปเลยนะครับผมจะย้ำนะครับให้ลูกค้านะครับผมทำตามผมได้เลยนะครับถ้าเราไม่โค้งปลายผมคุณจะทื่อคำว่าทื่อของผมนี่คือมันจะตรงแบบแปลกๆคือแบบมันไม่มีการโค้งเว้าไม่มีวอลลุ่มของเส้นผมนะครับถึงแม้กระทั่งนะครับผมที่เราแบบยืดแล้วก็โค้งรีดแล้วก็โค้งแบบนี้นะครับผมมันก็ยังจะตรงออกมาเกือบที่จะทื่ออยู่ดีเพราะนั้นแล้วคุณต้องโค้งให้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมการตรวจเช็คยังไงนะครับผมเวลาเรารีดแค่ไหนถึงจะพอนะครับผมช่อหนึ่งนะครับอาจจะย้ำอยู่ประมาณสัก 3-5 ครั้งนะครับผมดูเส้นผมนะครับว่ามันคลายตัวโค้งเงาหมดทุกเส้นหรือยังถ้ายังมีช่อไหนหรือว่าเส้นไหนที่มันยังหยิกอยู่คุณก็ต้องย้ำจนกว่ามันจะคลายหรือว่า จะตรงหรือว่ามันจะงอตามที่เราต้องการนะครับผม โอเคนะครับช่อหนึ่งก็ประมาณสัก5ครั้งนะครับผมเนี่ยครับ1 2นะครับผมก็จะรีดวนไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ต้องจำไว้ด้วยว่าเรารีดไปช่อหนึ่งประมาณกี่ครั้งอะไรเงี้ยครับ โอเคประมาณนี้นะครับรีดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เนี่ยครับผมก็จะย้ำ3 4 5 ครั้งอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า บางเคสก็ต้องบางครั้งเนี่ยต่อช่อหนึ่งก็อาจจะ 7-8 ครั้งหรืออาจจะ10 ครั้งด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเส้นผมบางคนนะครับก็คือ บางทีน้ำยามันคลายโครงสร้างไม่เข้าไปไม่ถึงเกล็ดผมหรือว่าเนื้อผมนะครับผมเพราะนั้นเราต้องเปิดเกล็ดผมโดยใช้ความร้อนจากเครื่องรีดนะครับเพื่อให้เส้นผมมันคลายตัวด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับแบ่งแบบนี้นะครับผมช่อหนึ่งก็ไม่เกิน1นิ้วนะครับชูนิ้วชี้ขึ้นมานะครับเห็นข้อไหมครับข้างบนนะครับผม1ข้ออย่าให้มันหนาเกินกว่านั้นสำหรับผมที่ สำหรับผมที่หยิกมากๆนะครับหรือว่าถ้ารู้สึกว่าข้อหนึ่งมันหนาเกินไปเราแบ่งแล้วรู้สึกว่ารีดไปแล้วข้างในเนี่ยในช่อหนึ่งเนี่ยมันยังงออยู่เลยเราก็แบ่งแค่ครึ่งนิ้วก็พอนะครับผมค่อยๆรีดไปนะครับย้ำไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมโอเคทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมสอนผมก็จะกอคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับผมเพื่อให้คลิปเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันกระชับขึ้นนะครับผมโอเคนะครับก็รีดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมเวลาเรารีดเราก็ใช้แปรงกับใช้มือดึงควบคู่กันไปนะครับแปรงช้อนนะครับผมแต่ถ้า จุดที่มันสั้นมากนะครับเราก็ใช้มือดึงนะครับบวกกับเครื่องรีดให้มันตึงนะครับโอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับรีดไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ พอเรารีดนะครับถึงจุด เขาเรียกว่ากลางหัวนะครับจุดที่เราจะแบ่งนะครับผมข้างหลังก็คือข้างหลังข้างๆก็คือข้างๆข้างหน้าก็คือข้างหน้านะครับผมลูกค้าก็ต้องแบ่งแยกนะครับเวลาเรารีดนะครับผมข้างหลังพอเรารีดมาถึงตรงจุดกลางหัวนะครับมันจะมีจุดที่ว่าเราจะต้องแบบรีดไปข้างหลังทั้งหมดแล้วก็รีดไปข้างหน้าทั้งหมดเราต้องแบ่งนั้นกันนะครับผมไม่ใช่ว่ารีดแบบมาข้างหลังทั้งหมดนะครับเวลาออกมามันก็จะไม่เป็นทรงนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ รีดไปเรื่อยๆเวลารีดนะครับเราก็ยกโคนมานิดนึงแล้วก็โค้งปลายหน่อยนะครับผม โอเค แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูด้านข้างด้วยนะครับผมวิธีการรีดก็ทำเหมือนกันนะครับผม ด้านข้างก็ ไม่มีอะไรที่มันจะแตกต่างกันมากนะครับใช้เทคนิคเดิมใช้เทคนิคเดียวกันหมดนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเนาะ นี่นะครับเวลาแบ่งก็1นิ้วหรือว่าครึ่งนิ้วนะครับผมถ้า1นิ้วมันหนาเกินไปเราก็ใช้การแบ่งแค่ครึ่งนิ้วก็พอนะครับ รู้สึกว่าข้างหน้านี้จะใช้แบ่งแค่ครึ่งนิ้วก็พอนะครับไม่ต้องให้มันหนามากนะครับโอเคด้านข้างก็แบ่งแบบนี้นะครับแบ่งปุ๊บแสกอย่างนี้นะครับแล้วก็โค้งปลายนะครับผม นะครับ ข้างๆเราก็แบ่งแบบนี้ข้างหน้าเราก็แบ่งไปข้างหน้านะครับผม แบบนี้นะครับโค้ง ต้องโค้งทุกครั้งนะครับถ้าคุณไม่โค้งมันจะทื่ออย่างที่ผมบอกนั่นแหละเนาะ โอเคครับผม เราก็จะทำการแบ่งสลับกันไปนะครับด้านข้างไปข้างหน้าด้วยนะครับผมด้านข้างก็อาจจะแบ่งสัก2ช่อก่อน นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะแบ่งแบบไหน2ช่อนะครับอันนี้คือเป็นช่อแรกอยู่นะครับก็พยายามที่จะรีดให้มันโค้งนะครับผมละเอียดนิดนึงนะครับเนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่า2ช่อแบบนี้นะครับผม โอเค2ชั้น2ช่อเนาะก็รีดเหมือนกันโค้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆเนาะโอเค พอเรารีดนะครับผมด้านข้างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูข้างหน้านะครับเนี่ยครับแบ่งได้เลยครับข้างหน้าแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะ แบ่งกลางหัวเลยนะครับผมแสกมาด้านหน้าแล้วก็ดึงโค้งมาด้านหน้าแบบนี้นะครับโอเคนะครับแบ่งพาดมาเลยนะครับ ก็คือมันก็จะแบ่งข้างหน้าก็แบ่งแบบนี้ข้างๆก็แบ่งอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครับข้างๆก็แบ่งด้านข้างอะไรเงี้ยครับผมก็คือให้มันแบ่งแยกกันไปนะครับเพราะว่า ผมหยิกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าแนวผมไปทางไหนจะอะไรยังไงครับเราก็ต้องรู้ว่าพอเรารีดข้างหลังเสร็จพอถึงจุดตรงกลางปุ๊บเราก็ต้องมาแบ่งด้านข้างรีดนะครับแล้วก็มาแบ่งด้านหน้ารีดนะครับผมถ้าเราจับรีดไปเลยแบบครั้งเดียวมั่วตัวตัวเหลงกันก็คือผมออกมามันก็จะไม่ละเอียดหาทรงไม่เจอเลยนะครับเพราะนั้นแล้วก็คือด้านข้างกับด้านหน้าเวลารีดก็ต้องรีดเชื่อมเข้าหากันอย่างเช่นลักษณะอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าด้านข้างเราแบ่งไปแล้ว2ช่อนะครับทีนี้ด้านหน้าเวลาเรารีดก็โค้งปลายแบบนี้นะครับผมโค้งนะครับต้องโค้งนะครับเพื่อไม่ให้ผมมันทื่อจนเกินไปเนาะ โอเค แบบนี้นะครับ แบ่งชืบแบบนี้เลยเห็นไหมครับกลางหัวพาดมาเลยก็ประมาณครึ่งนิ้วไม่ต้องหนานะครับเห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้ช่อหนึ่งใช้มือดึงดึงดึงก่อนนะครับเพื่อให้โคนผมมันตึงนะครับผมแล้วก็ใช้หวีช้อนนะครับผมแล้วก็โค้งปลายแบบนี้นะครับผมถ้าเราแบบใช้หวีช้อนเลยนะครับมันก็จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะฮะแบบนี้มันจะไม่ค่อยตึงนะครับผมแต่เราก็ต้องอาศัยแบบเน้นรีดย้ำนะครับผมย้ำจนกว่าเส้นผมมันจะเรียงตัวเงาโค้งสวยอะไรเงี้ยครับผม เนี่ยครับ มันจะไม่ตึงมันต้องใช้มือดึงก่อนนะครับดึงแล้วก็ใช้ เครื่องรีดดึงแบบนี้นะครับหนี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 บแล้วก็โค้งนะครับผม โอเคแบบนี้ ก็คือแบ่งแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็สลับ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับผมฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ก็จะสลับกันมานะครับก็คือรีดข้างหน้าเสร็จปั๊บแล้วก็จะมาสลับด้านข้างก็คือรีดให้มันเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับแบบนี้นะครับผมโอเค แล้วเราก็จะสลับไปรีดข้างหน้า ข้างหน้าข้างๆข้างหน้าข้างๆจนมัน balance ทั่วกันหมดนะครับแล้วเราก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราค่อยไปรีดนะครับผมโอเคทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะสลับ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือผมต้องกอคลิปนะครับผมแต่ถ้าผมไม่กอไม่รันให้มันแบบให้มันเร็วขึ้นมันก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงเลยนะครับผมในการอัดคลิปวิดีโอต่อคลิปหนึ่งนะครับผมโอเค เนี่ยครับทำไปเรื่อยๆนะครับสลับข้างหน้าข้างๆรีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมให้มันเชื่อมต่อเข้าหากันและอีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมารีดให้มันเชื่อมเข้าหากันทำเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยนะครับเนี่ยฮะพอมาถึงตรงจุดนี้นะครับจุดนี้คือสำคัญที่สุดว่าเราจะเอาไปข้างหน้าหรือว่าเอาไปข้างหลังลองแยกดูนะครับถ้าผมตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมาข้างหลังมากกว่าแล้วก็ รีดดึงมันมาข้างหลังนะครับผม ถ้าผม ไปข้างหน้ามากกว่าตรงนี้นะครับเราก็ดึงโยกไปข้างหน้านะครับผมก็ไม่มีอะไรมากขอให้แบบเราต้องแบ่งแยกนะครับเพราะส่วนใหญ่คนผมหยิกเขาจะไม่รู้นะครับว่าแนวผมไปทางไหนนะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องแบ่งนะครับผมแล้วพอเรารีดเสร็จปั๊บหรือว่ายืดเสร็จแล้วนะครับแล้วถ้าผมมันยาวหรือสั้นมันก็จะออกเป็นทรงให้เราแบบปัดซ้ายปัดขวาหรือเราค่อยมาแต่งทรงทีหลังได้นะครับผมโอเคมาฝั่งนี้กันทำเหมือนกันเลยนะครับผมแบ่งนะครับผม แบ่งสเต็ปเดียวกันเลยนะครับโค้งปลายปึ๊บแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับดูเลย นะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ข้างหน้าแล้วก็ข้างๆนะครับ จะให้ดูนะครับนับเหมือนกันนะครับ ยืดไปย้ำไปสัก 4-5 ครั้ง 6-7 ครั้งเหมือนกันนะครับผม โอเคไหมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม พอด้านข้างนะครับด้านข้างเราก็ต้อง คือแบ่งมันก็ต้องแบบต้องดูด้วยนะครับว่ามันเชื่อมต่อเข้าหากันไหมนะครับ ต้องแบ่งให้มันเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับเหมือนกันเลย พอเราแบ่งรีดด้านข้างได้ 2-3 ช่อแล้วนะครับเราก็มาสลับแบ่งข้างหน้าแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะ แบ่งพาดเหมือนกันนะครับผมให้มันเชื่อมต่อกับอีกฝั่งหนึ่งข้างหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เราแบ่งไว้มาถึงตรงจุดนี้นะครับผมแล้วเราก็แบ่งเหมือนกันนะครับให้มันเชื่อมต่อเข้าหากันรีดขึ้นไปดึงลงมาดึงลงมาจนหมดนะครับผมให้มันเชื่อมต่อเข้าหากันนะครับผมมันก็จะเริ่มเห็นทรงมากขึ้นนะครับ เหมือนเดิมรีดต่อไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เห็นไหมครับเชื่อมต่อกันเนาะ โอเค หลังจากที่เรานะครับผมรีดไปจน ครบถ้วนสมบูรณ์จนถึง ช่อสุดท้ายนะครับผม รีดจนเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับดูนะครับ จนเสร็จแล้วจนมาถึงจุดเชื่อมที่เราจะมาเชื่อมกัน ก็เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมเราก็ต้องมาดูว่า ฝั่งไหนฝั่งข้างๆข้างหน้านะครับมันจะไปทางไหนนะครับโอเค แล้วก็มาตรวจความเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเรารีดเสร็จแล้วเห็นไหมครับจากผมหยิกๆมันก็จะดูธรรมชาติหน่อยนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับผมรีดเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่น้ำยาตัวที่2ก็คือ เขียนว่าน้ำยาโกรกผมนะครับผมนะภาษาช่างเขาจะเรียกว่าน้ำยาโกรกผมนะครับผม ภาษาลูกค้าเขาจะเรียกว่าน้ำยาล็อกผมเนาะโอเคสรุปแล้วก็คือน้ำยาตัวที่2นะครับเป็นน้ำยาล็อกผมนั่นเองนะครับผมโอเคเราต้องใส่ตัวนี้นะครับเพื่อทำการล็อกผมในขั้นตอนต่างๆที่เราคลายโครงสร้างหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างมาแล้วนะครับผมบีบก็ ไม่ต้องเยอะนะครับผมบีบให้พอประมาณนะครับถ้าไม่พอค่อยมาบีบใหม่ถ้าเหลือไว้ใช้รอบหลังได้นะครับวิธีการลงนะครับตัวนี้นะครับผมสามารถลงถึงหนังศีรษะได้เลยนะครับผมโอเคนะครับส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงจะไม่มีเคมีนะครับผม ย้ำเลยนะครับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมสารสกัดนะครับหลักๆเลยนะครับที่เป็นตัวชูจะมีน้ำมันม้านะครับผมซึ่งจะบำรุง ตั้งแต่หนังศีรษะนะครับผมจนจรดปลายผมเลยนะครับผม มีสมุนไพรหลายอย่างมีว่านหางจระเข้นู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยนะครับผมบอกไปก็คงไม่หมดนะครับอ่านได้ในข้างถุงนะครับผมบรรจุภัณฑ์ได้เลยนะครับแต่หลักๆเลยก็คือก็จะมี น้ำมันม้าแล้วก็น้ำนมผสมอยู่ด้วยนะครับผมขั้นตอนนี้ลงยังไงก็ได้ให้ทั่วให้ชุ่มนะครับผมลงถึงโคนจรดปลายได้เลยนะครับทาไปให้ทั่วนะครับผมหลังจากนั้นแล้วเราก็ทำการหวีเสยมาข้างหลังทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค ก็จะทำประมาณนี้นะครับผม พอลงชุ่มหมดแล้วนะครับก็ใช้หวีได้เลยนะครับผม หวีเสยๆขึ้นมาแล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้10นาทีหรือว่า15นาทีก็ได้นะครับผมไม่เกินนี้นะครับผมหลังจากที่เราทิ้งไว้แล้วนะครับทำการล้างผมให้สะอาดตัวนี้ก็แตกต่างกันออกไปนะครับวิธีการล้างผมล้างผมให้สะอาดนะครับผมแล้วมีครีมนวดนะครับให้ใส่ครีมนวดนะครับผมถ้ามีทรีทเมนต์นะครับผมให้เราใส่ทรีทเมนต์หมักแล้วก็ ให้ทั่วนะครับผมแล้วทำการล้างออกได้เลยนะครับผมโอเคไม่ต้องใส่แชมพูนะครับโอเคนะครับไม่ต้องใส่แชมพูเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาเป่าผมนะครับเป่าผมด้วยพัดลมของคุณหรือว่าด้วยไดร์ที่มีนะครับผมตามอุปกรณ์นะครับที่เรามีที่เราใช้ได้นะครับสามารถที่จะปรับประยุกต์เข้าหากันได้หมดนะครับหลังจากที่เรา ทำออกมาแล้วนะครับผมมันก็จะยาวเกินทรงนะครับเกินทรงออกมานะครับยาวออกมากว่าปกติ1นิ้วหรือ2นิ้วนะครับผมถ้าเราทำเองทำที่บ้านนะครับเราก็เข้าร้านตัดผมได้เลยให้เขาตัดเก็บทรงให้นะครับผมตัดเก็บทรงที่รู้สึกว่ามันเกินด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยครับบอกเขาว่าเรายืดผมมานะครับต้องการมาตัดเก็บทรงหรือว่าคุณมีทรงไหนให้เขานะครับผมก็สามารถที่จะให้ช่างเขานะออกแบบให้ได้เลยนะครับตัดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับหลังที่เราทำเสร็จนะครับให้ทิ้งไว้นะครับ1วันแล้วก็ค่อยสระผมปกตินะครับผมหลังจากนั้นลูกค้าก็สามารถที่จะดูแลได้ปกติได้เลยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณนะครับผมที่ ดูการเรียนการสอนของเรานะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผมที่ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับผมของเราไปใช้นะครับ เป็นน้ำยายืดผมผู้ชาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับทรงผมใหม่ของคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ